เขาบอกว่าคุกมีไว้ขังคนจนกับคนโง่ นะคนรวยคนมีเงินมีเส้น นะครับโอกาสติดคุกติดตารางก็ ไม่มีฮะเพราะว่ามีเงินก็ทำให้หลักฐานอ่อนมีเงินก็ทำให้สั่งไม่ฟ้องมีเงินก็ทำให้คดีไม่ไปไม่ถึงศาล นะคดี นะ บอสลูกชายเครื่องดื่มชูกำลังก็เหมือนกันอันนั้นก็ปล่อยจนขาดอายุความ นะความเร็วก็ลดลง ความเร็วสูงก็เหลือความเร็วต่ำจาก100 กว่าก็เหลือไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีทั้งตำรวจมีทั้งอัยการร่วมมือกันมีครูบาอาจารย์ทำให้ความเร็วมันลดลง ไม่ถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะได้สั่งไม่ฟ้องอันนี้ก็คือปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับถ้ารวยมีเส้นมีสายก็ไม่ต้องติดคุกก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคดีแม่ตั๊ก ป๋าเบียร์ที่มีเงินเยอะๆเนี่ยสุดท้ายแล้วตำรวจจะสั่งไม่ฟ้องไหม อินฟลูเอนเซอร์ดารานักร้องที่ไปร่วม ในการไลฟ์สดกับแม่ตั๊ก นะครับเงินทองเยอะๆนะดูแล้วอาจจะสั่งไม่ฟ้องหรือไม่จนถึงเวลานี้นะครับเท่าที่ผมทราบจาก เคนโดฝ่ายผู้เสียหายก็ยังไม่ได้มีหมายเรียกใครเลยนอกจากแม่ตั๊ก นะกับป๋าเบียร์นะครับแสดงให้เห็นว่าตำรวจจะเอาจริงเอาจังหรือไม่ หรือดูแล้วทำไปทำมาเป็นข่าวสัก10 กว่าวันแล้วก็เลิกลากันไปแม่ตั๊กก็คงจะออกจากคุกมา ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับอย่าดราม่านะถ้าดราม่าไม่ต้องซื้อนะยอมกราบนะค้าขายแบบสบายใจเหมือนเดิมหรือเปล่า เราก็ติดตามมาต่อไปนะครับว่า คดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์สุดท้ายจะมวยล้มต้มคนดูไหม มือขวามือซ้ายหลายคนนะครับที่เป็นข่าวจะได้รับหมายเรียกหมายจับไหมจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าเป็นไง มันดูเงียบๆยังไงรู้ความคืบหน้า นะครับดูมันเงียบๆนะคดีแม่ตั๊กนะฮะ นะครับนักร้องดาราตลกนะครับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่เคยไปไลฟ์สด ร่วมกับแม่ตั๊กป๋าเบียร์ตอนนี้ยังไม่เห็นได้รับหมายเรียกนะ ดูตำรวจก็เหมือนกับว่าคนเหล่านี้อาจจะไม่มีความผิดอะไรเลยหรือเปล่า นะเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะฮะ นะครับเราก็ติดตามมันต่อไปว่าสุดท้ายจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ เนี่ยหลายๆคนก็กลัวจะเป็นมวยล้มมันดูเงียบๆนะ ยึดทรัพย์อะไรก็ไม่ได้นะครับทรัพย์สินก็ไม่เหลือ รถเลิศก็กลายเป็นของบุคคลอื่นไปร้านทองก็ของบุคคลอื่นไป อะไรอะไรมันดูจะปลอมๆหรือเปล่านะดูจะปลอมๆหรือดูจะหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ในชั้นนี้ก็ถือว่าแม่ตั๊กป๋าเบียร์ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับเป็นแค่คนถูกกล่าวหาเท่านั้น ก็ดูกันต่อไปนะดูมันเงียบๆนะดูแล้ว ดูจะมีการยึดทรัพย์ไหมดูอะไรต่างๆฟอกเงินทำไปทำมาจะทำอะไรไม่ได้หรือเปล่านะครับสุดท้ายก็เสียเวลาเปล่าหรือเปล่ากรรชัยอุตส่าห์เปิดประเด็นซะใหญ่โตเลยแต่สุดท้ายอาจจะทำอะไรไม่ได้หรือไม่อย่างไร นะ ผู้เสียหายก็แรงน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำกันทั้งนั้นจะไปสู้จะอะไรกับเขาไหวไหมอย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจของประชาชนนะ ลีน่าจังพี่เดจะฟ้องไหมครับก็ต้องไปตรวจดูก่อนนะครับว่าเขาด่าผมหรือเปล่า ถ้าเขาด่าผมเสียหายผมก็อาจจะฟ้องคุณลีน่า นะครับส่วนคุณลีน่าจะไปร้องเรียนอะไรต่างๆเต็มที่เลยครับ เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยนะครับใครที่จะมาข่มขู่อะไรผมเนี่ย เต็มที่จะร้องจะเรียนจะฟ้องอะไรเต็มที่นะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมกลัวคงไม่มาจัดรายการเอาแค่นี้จบ ถ้าผมกลัวนะ เรื่องต่อมาเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับหนุ่มกรรชัยนะครับได้มีการฟ้องร้อง เน็ตไอดอลประตูน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้อหาหมิ่นประมาททั้งหมด4กรรม นะครับนะเรียกค่าเสียหาย5 ล้านบาทที่ศาลอาญารัชดา นะเป็นฟ้องคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญา นะครับมีเลขคดีเรียบร้อยคุณหนุ่มกรรชัยเขาโพสต์ไว้ นะครับทั้งหมด4กรรม นะคุณลีน่าโดนเข้าไปแล้ว4กรรม นะครับ คำว่า4กรรมหมายถึงเขามีการหมิ่นประมาทนะหนุ่มกรรชัยทั้งหมด4ครั้ง นะคิดเป็นครั้งๆไปแต่ละครั้งก็เรียกว่าต่างเจตนานะครับต่างเจตนานะครับการกระทำแต่ละครั้งมีเจตนาไม่เหมือนกัน นะเขาก็เลยแยกเป็นกรรมกรรมไปภาษากฎหมายเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ แล้วเวลาลงโทษเขาเรียกว่าเรียงกระทงลงโทษ ถ้าพูดถึงกระทงก็หมายถึงว่าเรียงกระทงลงโทษเวลาจะลงโทษให้เรียงกระทงลงโทษ นะแต่เวลาเขาพูดถึงเรื่องความผิดเขาเรียกว่าแต่ละกรรม ต่างกรรมคือต่างเจตนาความประสงค์ไม่เหมือนกันเช่นด่าครั้งที่หนึ่งต้องการด่าเรื่องนี้ สมมติเรื่องครอบครัวด่าครั้งที่สองเรื่องค่าตัว ด่าครั้งที่สามด่าเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละครั้งที่มีการด่านะครับเขาเรียกว่ามีเจตนาในการด่าต่างกัน นะครับแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ นะหรือบางทีเวลาเขาบรรยายฟ้องเขาใช้คำว่าหลายกรรมต่างกัน หลายกรรมก็คือหลายเจตนาต่างกัน นะครับต่างกันก็คือต่างเวลา นะครับ นะอันนี้ก็คือให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ ถ้าจำเลยกระทำความผิดหลายกรรมต่อโจทก์ โจทก์ก็สามารถฟ้องรวมกันเป็นลักษณะเรียงกระทงได้แยกเป็นข้อๆครั้งที่หนึ่งด่าว่าครั้งที่สองด่าว่าครั้งที่สามด่าว่า สามารถรวม นะครับรวมได้เลยนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับว่าโดนไปทั้งหมด4กรรมเรียกค่าเสียหาย5ล้านบาท หนุ่มกรรชัยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเพราะนั้น คุณลีน่าไป ถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทเขาสมมุติว่ามีความผิดก็อาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเพราะเขาเป็นคนดัง เป็นพิธีกรเป็นเซเลบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาเป็นหลายอย่าง นะครับเขาบอกอะไรโดนฟ้องป่วยขึ้นมาทันทีนะครับเห็นว่าข่มขู่ผมด้วยหรือเปล่าถ้าข่มขู่ผมด้วยเดี๋ยวผมกลับไปผมก็ให้ลูกน้องฟ้องอีก นะผมไม่เคยกลัวคนอย่างคุณลีน่านะถ้ามาขู่ผมนะแต่ถ้าไม่ขู่ผมผมก็ไม่ฟ้องหรอก นะครับนะครับแต่สำหรับผมนะ บางคนถามว่าถ้าไม่มีตังค์จ่ายทำไงก็ยึดตึกได้ไหม ถ้าแพ้แล้วไม่มีตังค์จ่ายก็ยึดตึกได้ครับนะครับยึดตึกราคา190ล้านได้นะครับขายทอดตลาด นะครับเพราะฉะนั้น นะครับบุคคลสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ต้องไม่หมิ่นประมาทอะไรที่มันล้ำเส้นอะไรที่มันเกินกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏไม่ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนี่ยิ่งลำบากนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างหนุ่มกรรชัยกับคุณลีน่าจังนะครับนะฮะ นะแกก็ยังพูดไม่หยุดนะ ยังพูดไม่หยุดนะฮะนะครับพอพูดไม่หยุดคนอื่นเขาเสียหายเขาก็ดำเนินการตามกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ นะว่าสุดท้ายแล้วคุณลีน่าจะแพ้หรือชนะอย่างไรนะครับ นะ นี่ใครบอกฟ้องเหอะแกน่าจะเบาลงบ้างนะครับ เห็นยังด่าอยู่เลยเขาไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณลีน่านะด่าไม่หยุดก็โดนฟ้องอีกด่าคนอื่นเขาก็โดนนะได้ข่าวคุณจ้าก็จะฟ้องนะทนายมนตรีเขาบอกผมอ่ะเดี๋ยวเขาจะโดนหรือเปล่า นะครับนะครับ นะครับ นะเดี๋ยวจะหลายคดีขึ้นมาจะเหนื่อยนะครับอย่าทำเป็นเรื่องสนุกนะคดีความนะ ยิ่งมีความรู้ทางกฎหมายมีใบอนุญาตทนายความยิ่งต้องระวัง นะครับนะฮะ อันนี้ก็ฝากไปนะครับเรื่องของคุณลีน่านะครับ จัดไปเลยครับนะครับ วันนี้ไปเที่ยวไหนวันนี้ก็คงยังอยู่ในมหานครโตเกียว นะครับ นะครับ นะบางคนบอกขนาดฟ้องยังไม่หยุด ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ นะครับ ร้องคดีมันญาติเถอะจานเดไม่เกิดประโยชน์นะครับคดีมันญาติใช้เวลานานครับนะครับนะ ลีน่าจังจะฟ้องพี่เดก็ให้เขาฟ้องมาเลยครับ นะครับผมชอบนะฟ้องมาเยอะๆฟ้องมาเลยนะครับฟ้องมาผมก็ดูผมเสียหายอะไรบ้างผมก็ฟ้องกลับ นะครับนะไม่มีปัญหานะครับถ้ากลัวไม่มาจัดรายการนะฝากคนที่ข่มขู่ผมทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะใครแต่ใครนะครับ ถ้ากลัวไม่มาจัดรายการเอาแค่นี้แล้วกันคนอย่างผม นะผมไม่ได้กลัวติดคุกไม่ได้กลัวโดนถอนใบอนุญาตถ้ากลัวไม่มาจัดรายการ อายุ60กว่าแล้วไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับ เอาแบบม้วนเดียวจบเลยได้ไหมครับได้ครับ ตอนนี้มีอดีตดาราผู้หญิงหลอกขายกระเป๋าแบรนด์เนมโกงเงินค่ากระเป๋าแบรนด์เนมครับ เอาละครับการหลอกขายก็คือการฉ้อโกง นะครับนะถ้าหลอกขายทาง Facebook หลอกขายทาง Instagram อันนั้นคือฉ้อโกงประชาชนเพราะว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนเป็นการทั่วไป นะครับเพราะฉะนั้นบอกแล้วนะครับซื้อกระเป๋าก็สนใจคุณภาพกระเป๋าไม่ได้สนใจคนขายนะครับ นะครับอย่าไปสนใจคนขายนะฮะ เราซื้อกระเป๋าเราดูที่กระเป๋า ไม่ใช่ไปดูคนขายคนนี้เป็นคนดังเป็นอินฟูเป็นอะไรต่างหมดยุคได้แล้วครับ ตอนนี้คนดังๆดารานักร้องนักแสดง นะครับอินฟลูเอนเซอร์หลอกลวงขายสินค้าเต็มไปหมด อย่าไปหลงเชื่อคนเหล่านี้ให้ดูคุณภาพสินค้าเปรียบเทียบ นะครับ เข้าใจนะ กลับไทยเมื่อไหร่ครับ ตีหนึ่งครับ วันนี้หลังจากวันนี้ไปตีหนึ่งกลับแล้ว นะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยพวกหลอกลวงเยอะ ตอนนี้เห็นได้ข่าวแม่ค้าออนไลน์หากินยากนะครับตั้งแต่คดีมีคดีแม่ตั๊กเข้ามาเนี่ยคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้ว ว่าสิ่งที่แม่ค้าออนไลน์พูดเนี่ยมันเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ ทำมาหากินยากนะครับแม่ค้าออนไลน์ตัวนี้นะคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้ว ของราคา10 บาทขายแม่ง100 บาท นะครับนะของแถมของอะไรต่างๆคนเริ่มไม่เชื่อแล้วว่าเป็นลักษณะของการหลอกลวงประชาชน โดยเฉพาะพวกดังๆทั้งหลายเนี่ยตัวดีเลย นะครับนะครับ ตอนนี้ก็ 8:10 น.แล้วเดี๋ยวเราจะจัดรายการอีกประมาณสัก 15-20 นาทีเพราะว่า 8:30 น.ต้องลงไปรอข้างล่าง นะครับนะครับมีอะไรอยากถามก็ถามมานะฮะ ญี่ปุ่นเป็นเมืองที่มีระเบียบมีวินัยมีกฎหมายอะไรต่างๆเยอะแยะเหมาะสำหรับการมาเที่ยวแต่ไม่ควรอยู่อาศัยเพราะมันเต็มไปด้วยกฎระเบียบมันเยอะ นะกฎระเบียบคนไทยนี่ไม่เหมาะมาอยู่เมื่อวานเจอคนไทย2 คนอีกคนหนึ่งได้เมียญี่ปุ่น ตอนแรกมาคนึกสบายตอนหลังเมียก็ให้ไปสมัครงานทำงานให้ ทำงานให้เมียนะครับที่นี่ทุกคนต้องทำมาหากินอยู่เฉยๆไม่ได้ นะ นี้ก็มีข่าวนะครับว่าใครจะได้เป็นผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะฮะ นะครับ แต่รายงานข่าวที่ผมได้มาก็น่าจะเป็นคนเดิมนะฮะ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ นะหรือพี่ต่ายนี่ก็คงจะได้เป็นผบ.ตร.นะฮะก็คงไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะนักการเมืองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ ใครเป็นผบ.ตร.ก็ได้แต่ขอให้สนองนโยบายของพรรค นะครับถ้าใครสามารถสนองนโยบายของนายกได้ นะครับก็จบก็สามารถที่จะเป็นผบ.ตร.ได้นะครับเพราะฉะนั้น ตามการคาดการณ์นะก็ไม่น่าจะเปลี่ยนตัวอะไรนะครับม้ามืดม้าอะไรต่างๆไม่น่ามีนะ ก็คงเหมือนเดิมนะครับ นะตราบใดที่การเมืองยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเมืองยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับตำรวจตำรวจก็คงจะต้องเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนเดิม ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเอางั้นนะพูดง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งผบ.ตร.ก็ เลือกผบ.ตร.ครับคงไม่มีอะไรก็คงคนเดิมนะฮะนโยบายก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ถ้าถามว่าจะมีอะไรดีขึ้นไหมถามผมส่วนตัวนะผมว่าไม่น่ามีอะไรดีขึ้น เพราะว่าประเทศไทยมันเป็นแบบนี้มันก็คงจะแก้เก้ออะไรยากนะครับอันนี้ก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับ เรื่องต่อมาเชียงใหม่วิกฤตน้ำปิงสูงทะลุ 5.25 เมตร นะครับนี่รายงานข่าวจากข่าวสดเนี่ยนะครับท่วมถนนด้านหน้าโรงเรียน เชียงใหม่คริสเตียนแล้วและมวลน้ำยังคง มีท่าทางที่จะมีแนวโน้มจะสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากรัฐบาลเข้าไปดูแลนะครับ จะไปถ่ายรูปอย่างเดียวสร้างคอนเทนต์อย่างเดียวไม่ได้ นะครับเพราะว่าความเสียหายเรื่องจากน้ำท่วมเนี่ยหลังจากนี้มันต้องเยียวยาแก้ปัญหาถนนหนทางบ้านเรือนเสียหายทรัพย์สิน วัวควายตายต่างๆนะครับรัฐบาลก็ต้องดูว่าจะทำยังไงจะมีเงินจะมีงบประมาณมา ดูแลเยียวยาหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนเขาสนใจนะ ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะมีงบประมาณเพียงพอไหม ในการที่จะมาเยียวยานะครับเพราะว่า นะน้ำท่วมเนี่ยมันสร้างความเสียหายนะ จนอยู่แล้ว ลำบากอยู่แล้ว นะแต่ยังมาเจอน้ำท่วมเข้าไปอีกนะครับนะทั้งจนทั้งป่วยทั้งน้ำท่วมทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลำบากอยู่นะครับนะครับโฆษกพรรคพลังประชารัฐ นะครับ เหน็บนายกแพทองธารอย่าใส่เกียร์ว่าง ล่าตัวพิสารมาลงโทษ พลตำรวจโทปิยะ นะครับโฆษกของพรรคพลังประชารัฐลุงป้อมนะฮะเรียกร้องแพทองธารคืนความยุติธรรมให้ประชาชนล่าตัวพลเอกพิสาร ให้ได้ก่อนคดีตากใบหมดอายุความอย่าให้สังคมมองนายกจงใจใส่เกียร์ว่าง หวังปกป้องคนของตัวเองมากกว่าความยุติธรรม นะ หลังยื่นใบลาสภามีปัญหาทางสุขภาพและไปต่างประเทศก็แนวโน้มคล้ายๆเหมือนคุณทักษิณกับน้องสาวนะครับนายกปู นะครับนั่นสองคนพี่น้องก็มีคดี นะครับพอรู้ว่าจะติดคุกก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ คนนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันมั้ง ไม่รู้หนีไปอยู่ดูไบหรือเปล่านะครับ นะฮะ ก็พรรคการเมืองพรรคนี้นี่ผู้บริหารพรรค เวลามีคดีหนีคดีหมดนะครับไม่ยอมสู้ความจริง นะสู้สนธิไม่ได้สนธิยังยอมติดคุก นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากนะครับว่า พลเอกพิสารที่โดนศาลทางภาคใต้ออกหมายจับคดีตากใบเนี่ยก็ควรจะมอบตัวแต่ผมว่ามันไม่มาหรอกครับรอจนขาดอายุความ แล้วก็เหมือนกันครับพอขาดอายุความเรียบร้อยแล้วก็เป็นไงกลับประเทศไทย นะครับเหมือนกับรัฐมนตรีบางคนแถวภาคตะวันออก โดนคดีมาตรา157เกี่ยวกับเรื่องอนุมัติให้มีการสร้างคอนโด นะครับ สูงนะแถวเขาว่าตำหนักพัทยาจำได้ไหมแหลมบริหาย อันนั้นก็พอรู้ว่าจะใกล้ขาดอายุความก็หนีไปอยู่เขมร พอขาดอายุความเรียบร้อยกลับประเทศไทยนะพอเขาจับกุมคดีก็ชนะเรียบร้อย นะ คนประเภทนี้ก็ไม่ควรจะเล่นการเมืองนะครับนะเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยเขามีเรื่องจริยธรรมไว้เพราะฉะนั้นใครที่แล้วที่หนีคดีถึงแม้ขาดอายุความเนี่ยไม่น่าจะกลับมาเล่นการเมืองได้ไม่น่าจะเป็นสสได้ ไม่ควรจะมาเป็นรัฐมนตรีไม่ควรจะมาเป็นนายกไอ้พวกหนีคดี อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรมจริงไหมครับพี่น้องเราไม่ควรเอาคนพวกนี้ นะมาเป็นนายกมาเป็นสสนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ